มาดูครับวันนี้เขาจะกินกันไหม ปลาดุกเนื้อแดงๆครับปลาดุกเนื้อแดงๆ ดูดีว่าวันนี้จะใส่ใจสนใจไหม ให้ทีละชิ้นพอครับไม่ต้องให้เยอะ ไม่สนใจเลยครับ แสดงว่าไม่ค่อยหิว ปกติถ้าหิวจะได้กลิ่นแล้วก็จะมา ไปกระแทะ <coughs> ไม่สนใจครับ หนาวครับไม่สนใจครับ คงจะกินที่รังครับ เอาใจยากหน่อยครับหน้าหนาว ไม่สนใจครับ ปล่อยครับเดี๋ยวต้อง มาดูตอนพรุ่งนี้ครับ ค่อยช้อนออกครับ